บ่ขายหนึ่งบ่นานะ อย่าอะไร อย่าว่าขายแต่คนมาซื้อพี่ พอแล้ว อ๋อ น้องแดงเพิ่นบ่ขายหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พอแล้วเอาไว้เก็บไว้เนาะ อืมขายแต่แต่โต มัน
พ่อ
ชอ สำนั้นเองอืม ถ้าสมมติว่าเขาอยากซื้อนะเจ้าสิขายบ่ เอาไว้เพื่อ อนาคตวันข้างหน้าเนาะ สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ทางบ่าวจ่อยก็ได้มาเดินทางมาหา น้องแดงพี่น้องเนาะอยู่ที่บ้านกกแรงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ เนาะพ่อแม่พี่น้อง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต อย่างใดก็ มาหาทางน้องแดงอยู่เมืองจำพรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะก็มากับสายฝนพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยจนเปียก มาทีแรกก็ฝนบ่ได้ตกดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามาฮอดบัดฝนบ่ตก โอ้ เลยเป็นที่ลำบากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ การเดินทางมาถ่ายคลิปแต่ละเทื่อครับ เปียก เนาะก็อาจจะ เปียกแหละพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่จอยเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าบ่ข้ามโฆษณาพอให้บ่จอยมีรายได้ เล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะจังใดก็ไปพบพ่อกับน้องแดงเลยพี่น้องเนาะบ่ว่าหลายใจห่าง บ่ทักษะเสียเวลาพี่น้องเอ้ยโดย โอเคพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาหาทางน้องแดงชื่อเก่าพี่น้องเลยเนาะ ตอนแรกก็สบายดีน้องแดงน้อย
สวัสดีเด้อ
อ่ะ มาเมื่อนี้ก็ มาลิ้นน้ำน้องแดงพี่น้องเลย อยู่ที่บ้านกกแรงนี่แหละพี่น้องเรามากับสายพล เนาะก็มีขนมเล็กๆน้อยๆพี่น้องเลยให้น้องแดง
ขอบใจเด้อบอย
พอได้กิน
ค่ะ
มักอยู่บ่ คันบ่มักน่ะสิเอาเมื่อคืนนี้
บ่ได้บ่ได้
บ่ คิดว่าบ่มักแล้วบ่มักสิเอาเมื่อคืน มื้อนี้ก็มากับสายพลพี่น้องเลยเนาะ อืม แซ่บบ่น้องแดงเคยกินอยู่บ่แบบนี้
เคยกินอยู่
อืม
ก็แซ่บอยู่ได้
ฮะ
มันก็แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ อ๋อ
แกนะใช่นะ
แขวกัดเราแล้ว
เด้นี่นะ นี่อันแกะมันนี่เด้
เดี๋ยวเป็นแขวกัด โอ้ยมากับมากับพลพี่น้องเลยเนาะบ้านน้องแดงฝนตก
นี่
อืม
เบอร์กินให้เบิ่ง
ฝนตกน้ำลงพี่น้องเลยเนาะ
นี่
นี่แหละชีวิตน้องแดง
ครับ
แซ่บบ่ อืม ได้ยินข่าวว่าน้องแดงสิเฮ็ด
ฝนตกบ่ได้ยินดอก
อืม บ่ได้โทรหาแม่จอนบ่
บ่ได้โทรหาแล้วครับ
ไม่โทรหาเราซ้ำ หรือว่าเราโทรมาหาเจ้าบ่ติดก็บ่จัก
จักแล้ว
แม่นว่า อืม ใช้มือบ้านบ่มือขายนาบ่มื้อว่า
กับมือมึงเอาท่อ
ฮะ มาดอก บ่ขายนึงบ่นานะ อย่าอะไร อย่าว่าขายแต่คนมาซื้อพี่ พอแล้ว อ๋อ น้องแดงเพิ่นบ่ขายนึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พอแล้วเอาไว้เก็บไว้เนาะ อืมขายแต่แต่โต มัน
ท่อ
ชอ สำนั้นเองอืม ถ้าสมมติว่าเขาอยากซื้อนะเจ้าสิขายบ่ เอาไว้เพื่อ อนาคตวันข้างหน้าเนาะ
นี่ดูสิเบิด
เพื่ออนาคตวันข้างหน้าเพราะว่าน้องแดงมีโอกาส ได้เมื่อเฮ็ดอยู่พุ่นก็มี ปีนี้ได้แต่พระเชษสมมติว่า แล้วนี่ปีหน้าพระเชษ
ที่ห้ามันพังเบิ่ง
เจ้าสิเมื่อเฮ็ดเองบ่
พังเบิ่ง
ฟังเบิ่ง พังแนวไหน
รับปากยังได้
ฮะ
รับปากยังบ่ได้
รับปากยังบ่ได้ หลังเทื่อว่า เมื่อเฮ็ดเองก็มีเนาะ ดำ ดำผู้เดียวให้เจ้าเพิ่นอายเจ้าดัดไถให้แล้วให้เจ้าดำอยู่หั่น
นี่ฮะ
อ้าวสมมุติว่าให้เจ้าเมื่อนอนอยู่พุ่นแล้วก็เมื่อดำอยู่หั่นแหละ ผู้เดียว ทั้งโลกาทั้งดำนาแล้วบ่
บ่แล้ว
เป็นหยัง เอาเจ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วแล้ว ดำแต่เช้าจนค่ำพุ่นแล้ว น้องแดงบ่อยากดำให้ อืม
ป้าโตเพิ่นบ่ได้กินข้าวแต่เช้า
ยังนะ
บ่ได้กินข้าวแต่เช้า
เป็นยังบ่กินข้าวบ่อยาก
บ่อยาก
อืม เฮ็ดไปชังยังบ่กิน
เจ็บท้องอืม
อืมเจ็บท้องเลยบ่กิน บ่เจ็บท้องเลยให้กินข้าว
อืม
ถ้าแต่บ่เจ็บท้องก็บ่ได้กินแล้ว อืมน้องแดงนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ มา อืม เจ็บท้องบ่กินข้าว
น้ำแกง
ถ้าหมดเจ็บท้องเขากิน ไปเจ้าลงตลาดบ่สาว
แม่น
ซื้อได้ยังมาเจ้าลงไปกับผู้ใด
ไปกับ อ้าย
ฮะ
ไปกับกะไผ
ไปกับน้าไผ่
ชื่อแต่เฮากิน
อ๋อ ซื้อของกิน หมดจากพันหมดจากแสน หมดจากอยู่
แสนเดียว
หมดแสนเดียวฮันดี ได้ยังได้มาแสนเดียว
บ่ได้หยังได้แต่ยาล้างหัวสบู่
สบู่กับข้าว อืมฮันดีก็ยังได้ได้สองสามอย่าง จะเอาเลย หา หาเงินอยู่ใช้ใด
มันบ่ได้แหละ
รู้จักทางหาเงินบ่
บ่มี
บ่มีเลย นั่นแหละ คือไอ้บอกแหละคันว่ามีคนให้กะ เจ้ากะเท่าใดเพิ่นก็เอา สมมติว่า คุยอยู่บ่ก็พอนะ
คุยอยู่
อืมนั่นแหละคันว่าเพิ่นให้เท่าใดก็เอาก่อนน้องละ
แต่ให้ได้กะ
ฮะ
ได้ไปชื่อท่อได้
นั่นแหละอยากได้ไปซื้อกะ ซื้อก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็ให้คือเพิ่นเว้าหั่นแหละ ว่ามันหมดเท่าใด ก็ที่เหลือเพิ่นก็ให้อีกเพิ่นก็ยังบอกว่าเพิ่นสิให้เจ้าเรื่อยๆอยู่แม่นบ่
แบบ แม่นแบบตอกอันนี้นะเฮาบ่อยากหาบน้ำเฮาก็เมื่อยหาบ
อืม นั่นแหละนั่นแหละคืออ้ายเว้านั่นแหละก็เอาไปก่อนเดี๋ยวมื้อใหม่ก็ เทื่อหน้าก็เอาอีกถ้าเพิ่นอันนั้นให้ก็เพิ่นบอกเจ้าเลยได้เพิ่นบอกเจ้านั่นแหละเพิ่น เพิ่นก็ต้องอดเอา
มันน่ะเฮาบอกเพิ่นดอก
อืม
บอกเพิ่นใหม่
เท่าใดก็ได้แล้วแต่แล้วแต่พ่อเขาบอกแบบนี้เด้อบอกกับเพิ่นแล้วแต่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ขัดใจเจ้าดอก ชื่ออ้ายเว้านั่นแหละ แต่อยากให้เจ้าเข้าใจ นี่แหละทางน้องแดงนะ อืม กระปุ่นมาเฮ็ดเองบ่
เฮาก็บ่ฮู้
อ้าว
เฮาบ่ได้กินเด้
เจ้าเจ้าซื้อน้ำมันมาบ่
บ่
หรือว่าเอาน้ำมันทำมาเฮ็ดเอง
บ่แบบเฮาตำเอา
ตามเอา อ้าวเราบ่ได้ว่าซื้อน้ำมันมาแบบ มา ซื้อตัวมันอะไรกับน้ำมันบ่แม่น
บ่แบบเอามาตำเอา
หาซื้อเอาแต่เส้นนั้นอย่างเดียวนะ อืม ซื้อเอาแต่เส้นนะมาตำเอา เจ้า ตำใส่หยังนะ
ตำใส่ปลาแดกแป้งนัวมันก็หลายแล้วเนาะมันมีเครื่องครบ มันบ่มีเครื่องครบมันก็บ่หลาย
อืม ตำใส่ปลาแดกไปนัว ของไอ้เขียววะนะ
เกี๊ยว เด็ก
อ๋อคิดว่าเขียวก็ดับคือคือ
อืม มันบ่เคี่ยวแห้งเด้
อ๋อ นั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ก็จะให้น้องแดงสู้ๆ ก็ เห็นยังไงก็ต้องอดทนเอาทั้งหลาย นี่แหละ ให้นาตะกร้าเจ้าก็ไปเบิ้งไปเลาะเบิ้งน้ำ เพื่อว่า เพิ่นพังแล้วบ่ลักที่ว่า เพิ่นเจ้าขายให้เขานะ
ตัวใดนะ
ฮะ
ตัวใด
นี่พุ่นนั่นแหละเจ้าขายให้เขานะ
แม่แม่
เพิ่นเอามาพังแล้วเพิ่น
รักของเขา
อ๋อ
แม่นรักของเขา
เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดหยังน้องแดง
เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนบ่เฮาก็บ่รู้จักนำเพิ่นดอก
อืม
แล้วแต่เพิ่นขายให้เพิ่นแล้ว
แล้วแต่เพิ่นบ่ เวลาขาย แล้วเขาเนี่ยเพิ่นก็ทมแล้วเนาะคิดว่าอืม เพิ่นก็สิได้ทมพี่น้องเนาะ
เฮาหาจอกไว้นะ
หาเนี่ย ฮะ
เฮาหาจอก
หาจอก เฮ็ดหยังจอกนะ สิกินน้ำ อืม อาจจะไปหาแหละพี่น้องเนาะ อืม
พ่อก็มาแล้วก็ยังบ่ได้อันนั้นยังบ่ได้ขุด
ฮะ ยังนะ
ท่อยังบ่ได้ขุด
ยังไม่ได้พูดอ๋อ
ว่าสิ สิต่อหั้นแหละ
อื
ยังบ่มีเงิน
ม
ขอฝากมาเพื่อสิต่อ
เลยเลย นั่นแหละเจ้ากับพยายาม คันว่า
เมื่อคืนก็คุยกับ นำกันอยู่
ฮะ
เราคุยหน่อยเดียวแล้วเราก็เฮ็ดงานเราก็นอน
อืมเพราะว่าช่วงนี้เราจะเฮ็ดงาน เพราะว่าอันนั้นก็ คุยอยู่ ไอ้ก็บ่ได้คอยคุยกับเพิ่นดอกแต่ว่าไอ้ก็บ่ค่อยว่างลางเทื่อ ไอ้มาเดึกมาเดินก็มี ไอ้ก็บ่ได้คอยว่างอะนะเพราะว่า คุยคือตอนเช้าเนี่ยก็คุยอยู่เล็กๆน้อยๆเพราะว่า ไอ้เห็นนี่ดอกติ้ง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 เพราะว่าลางเทื่อไอ้ก็ถ่ายคลิปอะนะ ไอ้ก็บ่ได้เบิ่ง เพราะว่า กลับมาเบิ่งก็ เราก็ไปเฮ็ดเวียกแล้วพวกเจ้าก็นอนหมดแล้ว
แม่นเรานอนแล้ว
คือตอนเว้นคือกันตอนเช้าคือกัน ตอนเช้าติ้งติ้งติ้งอ้ายสิลงคลิปตัดคลิปไว้แน่ กันโทรศัพท์เครื่องเดียวอะนะมันเฮ็ดหยังมันยากอะนะ
มันเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
แม่นถ้าว่า คุย อ้ายก็บ่ได้ตัดคลิปอ้ายก็บ่ได้ลงคลิปอีก
แม่น
ก็ใช่มันก็โทรศัพท์อ้ายนี่งะเลยเด้ เพเลยได้น้องแดงไง
ใช่
สิบ่ได้คุยกับน้องแดงนะบัดนี้สิบ่ได้คุยกับพ่อน้องแดงนะบัดนี้โทรศัพท์เพเลย
เฮานี่ได้คุยแต่เฮาได้คุยกับ
นั่นแหละเดี๋ยวอ้ายสิให้เบิ่งบ่เชื่อโทรศัพท์อ้ายพังเลย
เห็นแล้ว
จะเห็นแหละตอนใหม่นี่ได้
ยังบ่รู้
เครื่องใหม่นี่นะเครื่องใหญ่เครื่องอ้ายถ่ายคลิปนี่เครื่องอ้ายเจ้าโทรมานี่นะ
ยังบ่เห็นแล้ว
เมื่อวานอ้ายตกใจโอ้โทรศัพท์เป็นอย่างนี้ อ้ายตกใจ โทรศัพท์อ้ายมันงะ
เสื้อเฮามันบ่แห้งแหล้วเนาะ
หัวแห้ง
เสื้อผ้าฉัน
นี่แหละพี่น้องเนาะ ทางน้องแดงก็ได้ อืม เออน้องแดง อยู่ บ้าน ฝนตก คิดว่าน้องแดงไปเมื่อบ้านเมื่อช่อง ไปเห็ดไปเมื่อขายนาอีกโมเมนต์เนาะ
บ่มาเอาท่อ
เอาท่ออย่างเดียวนะ
อันนั้นน้ำแหละ
เอาท่ออย่างเดียวนะ
แม่น
เอาอะไรก็มารถ
แม่นเอาอะไรก็มาโลด
อ๋อ
ข้าวจำฝนตก
เมื่อฝนตก
วันนั้น
จำนั้น คิดว่าเอาอะไรสิบ่ได้ไปรอเบิ่งช่ำว่านาก็ฮอดใส่ จำได้อยู่บ่
บ่ได้ไปหล่อและพาวเนาะ ก็มาเลย ยามฝนตก
อืม
ไปเสียฮอดป่าอ้อยฝนตกน้อยหนึ่งยิบยิบเอือยา
อืมจะค้นเมือนะ
สาม
สามคนคือเก่านะ
ทางเฮาทางไผกับเรา
อืม บ่ได้ถือข้าวเมือบ่เมื่อวาน
คือกะ คือกะมากินอยู่พี่คือเก่าคือไปกะ
อืม ถือกับเมื่อกินอยู่พี่คือเก่า
แม่น
จำว่าถือถือไปซื้อๆเผื่อว่าอยากเนาะ
จะอยากมาจกกิน
อืม ได้ยังเมื่อผลกินเมื่อวาน
บ่ได้กินหยังครับ
ไม่ได้กินยังช้ำ
บ่มีเงินซื้อ
อื ม มันมีเงินซื้อช้ำน้องแดงก็ได้พี่น้องเลยนี่แหละ
ถ้าพ่อฝากเงินมาเพิ่นเลยจั่งสิซื้อท่ออีก
อืม อื
แล้วซื้ออันนั้นไว้อีกนะ
ม
แบบอันนั้นหั้นนะแบบอันตักน้ำอันในหั้นนะ เราเลยขี่อยู่คู่มือคู่มือ
อื
มันก็หาบเอา
ม
ผู้อยู่บ่ไกลๆหาบเอา
เลยได้ได้ได้ ให้น้องแดงพยายาม นั่นแหละ คุยกะ เบิ่งเพิ่นเบิ่งโทรนำพยายามคุยน้องหลาย เพิ่นเว้าทำได้ก็ทำนั่นแล้วแต่เพิ่น เพิ่นคิดเห็นใจเฮาเพิ่นหักเสียนั่นก็มีเฮาก็ อยากให้น้องแดง นั่นแหละ เป็นกำลังใจให้อ้ายก็อยากให้สู้ๆก็อยากให้เจ้าได้ห้องน้ำห้องในไวๆคือกัน พอได้ อยู่สะดวกสบายอยู่ในเฮือนเนาะ ถึงก็บ่ได้ไปไกล ก็พยายามเอาอะไรเอาอะไรสู้ต่อไป
นั่งแต่ฝนตกนี่แหล้ว
แม่นมันยากน้ำพ้นนี่แหละมันไป
แต่ฝน ก็ฝนบ่ตกมันก็แล้วแหละใช่ไหม แล้วแต่เหิงแล้วปัง
อืม มันก็ยากทางไปทางมาคือว่าน่ะ อืม เราขายบ่เป็นน้อยนะ
บ่เฟซของเราอะเฟซของเราเราบ่มีเฟซ
เราบ่ขายบ่
บ่
ตัวน้อยนะอาจจะมือเลี้ยง
มันน้อยอีหลีได้
อาอยากได้เป็ดแม่มาเลี้ยง เออบ่ได้ถามซื้อกันเราเราจะขายอยู่
ซื้อของเราพู้นแล้ว
โอ้
บ่แม่นเฟซของเรา
โอ้เราขายแพงไม่ใช่ขายแพงบ่ซื้อเลย
จักแล
อืม เจ้าคือบ่เลี้ยง เลี้ยงในเด้อบัดนี้ มันไข่เนี่ย
ยัง
ถ้ามันไข่เสื้อไข่มันมา เพาะ
มียังเมื่อเพาะ
ฮะ
มียังเมื่อเพาะ
ไข่เป็ดได้
โอ้ยเป็ด
นี่ชื่อเมื่อเลี้ยงไว้เพื่อได้กินไข่มัน
ตัวสีขาวบ่
มันบ่มีบ่อนคอกขัง เฮือนได้บ่มีคอกบ่มีดิน
มีคนไปถ่ายแม่เฮาอยู่บ่
กะเล็กๆน้อยๆแล้วก็มือมีมือบ่มี ทางเจ้าบ่มีคนเข้ามาบ่
บ่บ่าวเอาชิดบ่ได้มา
นั่นแหละน้องแดงคือไอ้เว้านั่นแหละเจ้าก็พยายามพังเพิ่นเว้า คือทางพ่อเจ้าเนี่ยเพิ่นเว้าในใดก็อย่างมันบ่มีคนที่ว่า เขามาหาเจ้าแล้วน้องแดงก็บ่ยาก คือไอ้เว้านั่นแหละ แล้วแต่เพิ่น เฮาบ่ต้องไป เอาแต่เอาใจเฮาใส่ใจเพิ่นเฮาบ่ต้องไปเอาใจเฮาหลายนะ ยังไงบอกไอ้ก็บอกสอนเจ้าให้ นี่แหละน้องแดงสู้ พอได้มี
หนาว
อืม หนาวอะไรฝนตก
อุ้ย
คืออ้ายนี่เปียกแยบๆเลย คนเดียว ได้เช็ดแนวใด คิดง้อตอนเมื่ออยู่ชิโบเปียกอยู่มัน <laughs> ให้น้องแดงเมื่อชง
บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวพ่อก็ลบไปลบมา
อืม นี่แหละพี่น้องเลยเนาะทางบ้านเฮือนน้องแดงฝนตกน้ำลง อ่าจังใดก็ให้น้องแดงสู้ต่อไปนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ทางบ่จอยก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเลยแล้วก็มาเยี่ยมมายามน้องแดงนั่นแหละเนาะ มามื้อนี้ก็ มาลิ้นมาหัวน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่า โอ้ลมกัน เก่านั่นแหละพี่น้องเนาะมาหาทางน้องแดงคิดว่าน้องแดงสิขายนะบ่แม่นพี่น้องเลย ก็เลยมาถามซื่อๆบ่ได้ขายตอนสุดท้ายก็ได้ ถัดไปเมื่อเบิ่งซื่อๆเนาะ อืม โดยโดยโดย นี่แหละชีวิตน้องแดง อยู่กับฝนตก ลิ้นเมื่อนั้นลงวัดบ่
ลงอยู่มื้อนี้
อืม
เห็นว่าเฮานุ่งเสื้อลงเด้
เฮ้ยจากน้องบ่เห็น บ่ได้เห็นถ่ายเจ้าถ่ายรูปบ่
บ่บ่ได้ถ่ายรูป
อ่า
บ่แบบโทรหากันนี่นะฮะเด้
จัก
โทรเฮากับพ่อเฮากับพ่อเฮา
อายบ่ได้เบิ่ง
เนี่ย
โอเคจากคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยขอจบคลิปไว้ก่อนพบพ้อกับคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ สวัสดีและสบายด
สบายดีเด้อ
ี